ไม่พังครับแต่เละเลย ลอง re season ดูสิ ลองถามคนดูดูสิ re ปุ๊บสะดุ้งปั๊บมันมันมันเกิดมาแล้วอ่ะมันก็ต้องแก้ไปอ่ะปัญหามันมันมีกันทุกคนอ่ะผมก็สงสารเมืองตัวเองไงปิดไหมครับเมืองผมบอกไปแล้วนี่ว่าไม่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 ปิด อืม
เวลาลงสตอรี่ตอนไปเที่ยวที่ลงคู่กับนุกกี้อันนี้ เมียบังคับลงหรืออยากลงเองครับ
ไม่ใช่เพื่อนครับเพื่อนบังคับ มันพังยังไงตามไม่ทัน อ่าผมสำหรับผมมองว่ามันมันถึงว่าพังไหมมันก็มันก็แล้วแต่คนมองอ่ะ ใช่คนคนดูคิดว่ายังไงมันมันพังหรือยังอ่ะ STARTOWN อ่ะ ถามว่าพังไหมมันก็พูดในเชิงว่าพังก็ได้หรอกแต่ว่ามันก็ มันก็ผมก็แอบแอบ แอบใจหายอ่ะเออมันก็แอบใจหายเหมือนกันว่าว่าว่าแบบ เหลือแบบเหลือน้อย เออเหลือน้อยเหลือน้อย ใช่มันก็ต้องอยู่กับความจริงอะเนาะคนดูเนาะ <laughs> ไม่พังครับแต่เละเลย เออ
ขอบคุณโดเนตตามกำลังซับระวังโดนรุมมารีพอร์ตตามกำลังของกู
เอามาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อืม
ละไม เมียดุยไปนอนซบไหล่เฮีย
อ๋อถ่าย story เล่นกันกับน้องครับ ลงครับ
มันไม่พังหรอกลองรีซีซั่นดูสิ
อุ้ยลอง re season ดูสิ ลองถามคนดูดูสิ re ปุ๊บสะดุ้งปั๊บ เงินที่ผมเติมไปล่ะครับ
นายกไม่สนใจผู้เล่น ticket ไปก็ช้าตอบบ้างไม่ตอบบ้างปิดไปเฉยๆก็มี จะตัดผมอีกตอนไหน
นายกไม่สนใจผู้เล่นทิก ticket ไม่ช้าก็โอ้ จะตัดผมอีกตอนไหนก็ไม่ได้ตัดแล้วครับ
คนดูอัดตัวแซะเลย ตาไปเม้นแชทคนสตรีมถามคนออนเท่าไหร่
อืม
ถามแล้วได้อะไรด่าเมืองเต็มระบบ
อืมอันนี้ก็จริง donate นี้ก็จริงครับจริงจริงเข้าใจครับ ไปด่าไว้เยอะด้วยคนดูเราอ่ะทีนี้เขาแซะมารับให้ได้นะเอออันนี้ก็จริงนี่ก็จริง คือ ผมก็เลยจะคิดว่า เรื่องเรื่องนายกเรื่องอะไรอ่ะ ก็ จะเอาคนที่มีวุฒิภาวะเนาะเอาคนที่โตดีกว่าแล้วก็รับคนที่
ซัมรอยโอดินเลยเฮียตักอะโวคาโด
จะพูดยังไงอ่ะ เอาคนที่มีวุฒิภาวะแล้วเขาแบบไม่ใช่เป็นแบบในครอบครัวครอบครัวเครือเดียวกัน ดีกว่า อืมก็มันมันต้องค่อยแก้แก้ไปอะเนาะคนดูเนาะมัน มันมันมันเกิดมาแล้วอ่ะมันก็ต้องแก้ไปอ่ะปัญหามันมันมีกันทุกคนอ่ะผมก็สงสารเมืองตัวเองไง รักกันเลยครับรัก ตาฟังพี่นะให้ไอคิง stream แล้วทำแก๊งถึงจะมีคนโอนเยอะออนเยอะเหมือนเดิม เข้าใจครับแต่คิงเขามีภาระที่เยอะผมบอกคนดูไม่ได้ว่าว่ามันมีภาระที่เยอะ คือมันมีงานของมันภาระคืองานหลายงานนะที่ต้องทำมันไม่ใช่แค่จะมานั่งทำแต่ จี ที เอ ไง เออ ผมเข้าใจในมุมคนดูแหละครับคนดูก็เป็นห่วงแหละที่พิมพ์ด่าเม้นด่าเม้นอะไรอย่างเงี้ยเออว่าแบบเมืองจะร้างแล้วอะไรเขาเข้าใจครับเข้าใจ อืมอืม
เพราะงี้ไง เพราะทุกคนห่วงแต่ของพี่คิง เขาก็พูดมีเหตุ เพราะใครนายกจริงหรอ
อืม ผมเชื่อเลยว่าทุกคนน่ะมัน ไม่ได้เข้ามาเพื่อ เพื่อแบบเป็นอันนี้หรอกเข้ามาเพื่อเพราะ จุดประสงค์อะไรทุกคนก็น่าจะรู้อะ ผมมานั่งคุยโอ้แบบพอนั่งเมาก็นั่งคุยกันไปเรื่อยอะ คิดได้หลายอย่างเลย แต่เครียดจริงๆอะคือคือเครียดเรื่องเมือง อืม ก็ขอโทษคนดูอาจจะแบบทำมาแบบเออให้มันเป็นจุดในอยู่เมืองมันให้มันอยู่ในจุดจุดนี้ไงขอขอโทษคนดูเลย คนที่แบบว่าเล่นอยู่ STARTOWN ครับ ขอขอโทษมากๆเลย อืม เข้าใจครับมันมีคนเม้นเม้นก็เม้นเม้นทั้งทั้งแบบในเชิงลบ แล้วก็เชิงดีแล้วก็เชิงลบส่วนใหญ่ก็มาในเชิงลบมากกว่าไง
วิธีแก้เมืองร้างง่ายมากครับ แค่ต๊อดติกลับไปเหยียบเมืองรับรองตีนมาเต็มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวเรียกตีน
ก็ก็ก็อยากกลับไปเล่น
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย ดูดพอร์ตหน้าคอม
อืม
ดูลูกลุงนี่ได้รับใช้ชาติเป็นประโยชน์ต่อประเทศ
ลูกลูกลุงก็ดีดดีแล้วอย่าเอาตัวผมไปเปรียบกับลูกลุงเลยลูกลุงแม่งอย่างดีเลยลุงได้เงินลุงได้เงินกับลูกไหมล่ะ
ลองกลับมารันเมืองไหม เขามาเล่นเพราะพี่เชื่อว่าพร้อมจะกลับมารัน
อืม ถามว่าผมอยากกลับไป run ไหมผมไม่อยากกลับไป run แต่ทีเนี้ยคนดูบอกว่ามันเปื่อย
พอพอเลิกงอมไปเที่ยวให้มีความสุข
อืม
แต่จะกลับมาอมเพราะเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไรไม่ได้ก็เท่านั้น
คนดูบาง คนดูบางทีก็คนดูมาบอกว่ามันมันเปื่อยบางทีผมก็แอบรู้สึกเสียใจเหมือนกันนะแบบว่าเออมันเปื่อยวะเมืองที่เราทำมาอย่างเงี้ยผมก็อยากกลับไปเล่นเหมือนกันมีในจุดกลับไปเล่น
ดาวทาวเมืองพี่หรือเมืองใคร
อืมแต่คนดูบางคนก็บอกว่าเปื่อยพี่อย่าไปเล่นเกมอื่นดีกว่าไหมไปเล่นเกมอื่นมันก็เลยทำให้ผมแบบหายหายไปจากวงการ FiveM เออผมก็เข้าใจผมเข้าใจผมก็เลยพยายามแบบฝืนตัวเองแบบว่าเออผมอยากเล่นอะไรก็เล่นอะไรคำเนี้ย
ทรงผมเหี้ยไรของพี่เนี่ย
อืมทรงจอห์นวิกครับ
แก้ที่ผู้เล่นไม่มีทางจบหรอก ต้องแก้ที่ระบบหลังบ้านช้ามากไป
อืม จะเปื่อยไม่เปื่อยอะมันอยู่ที่ตัวเราเล่นเนาะถูกไหมตัวเราเล่นเลยเล่นมันสนุกเล่นแบบไม่เครียดมันก็ไม่เปื่อยแล้วคนดูมันก็สนุกแล้วแหละผมแค่คิดไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกนะอืมฟังเพลงเออเพลง เจ เอ เค ผมเห็นอยู่ในกลุ่มผมเห็นอยู่ในกลุ่มมันครับไปไปสนุกรอบนี้ถามว่ามันไหมสนุกครับวันนี้รอบนี้สนุกปิดไหมครับเมืองผมบอกไปแล้วนี่ว่าไม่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 ปิดคือ STARTOWN มันมันมันไม่ปิดอยู่แล้วครับคือต่อก็คุยกับคิงว่าต่อให้เราขาดทุนก็คือมันจะมีค่าพนักงานถูกไหมคนดูค่าแอดมินค่าพนักงานทุกอย่างเลยที่ที่ที่ผมกับคิงอะต้องจ่ายที่ถือเปอร์เซ็นต์อะคนที่ถือเปอร์เซ็นต์อะต้องต้องจ่ายค่าพนักงานอ่ะยกตัวอย่างสมมุติว่าเดือนละสามแสนใช่ไหมผมได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็ออกตามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเลยก็จ่ายอยู่อย่างนั้นก็ควักเงินตัวเองอะครับที่ตัวเองได้มาก็เอามาจ่ายมาจ่ายมาจ่ายเพื่อไม่ให้เมืองมัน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 ปิดอืมก็ยังอยู่ต่อได้ไม่ต้องห่วงหรอกมันไม่ปิดอยู่แล้วแหละอืม Free Fire เหรอ Free Fire ผมไม่ได้เล่นเลยครับได้ครับเดี๋ยวผมเพลงใหม่ลุงเหรอเพลงใหม่ลุงอยู่อยู่ในช่องไหนอะ ช่องลุงเลย ช่องลุงแม็กเหรอ ผมเห็นแต่รูปแต่ไม่เคยฟังเพลงเลย
ฟังเพลงเจ เอ เค แล้วกูเชื่อว่ามึงจะกลับไปรันเมือง
<laughs> โบโบ น้องบอกว่าแก๊ปถึงแล้ว เอาน้ำให้พี่หน่อย แล้วก็น้ำนิ่งทิ้งนะ เทใส่
ฟรีไฟตะ พับจีก็ได้เลิกงอม
อืม ผมเล่นได้ทุกเกมอ่ะ ผมเล่นได้ทุกเกมอ่ะ
ดาวทาเว่เมืองพี่หรือเมืองใครครับ
ดาวทาวเหรอ ดาวทาวก็เมืองเมืองของน้องน้องทำครับ ใจหลักของผมจริงๆอ่ะคือ STARTOWN ไม่ใช่ดาวทาวหรือไม่ใช่อะไรเลย หลักของผมอ่ะคือสตาร์ทาว
รอบนี้พี่ต๊อดเอาตัวละครลับลงไหมครับ แหม่ม SMD อะครับ
อยากสอนแม่เล่นอยู่ครับ แม่ไม่เล่นดีบ้านพ่อมึงนะ ฮะลูกอีกะลี สรรหาดูเนาะลูกอีเหี้ย รีเบิร์ทีวี มึงไม่เห็นข่าวใน FiveM หมอที่เขาบอกว่าป้าไว้อายุหกสิบกว่านั่งฟาร์มอ่ะ อุ้ยสี่ชั่วโมงคนดูหมื่นห้าเลยเหรอวะ อุ้ยคนกดถูกใจสามพันแปดแต่เพลง เจ เค ดังทุกเพลงนะ
คืนนี้อาร์เซนอลทีเด็ดครับ
อืม ที่เด็ดจริงที่เด็ดจริงเด็ดมากเด็ดจนเด็ดดวงอะเด็ด